จ๊ะเอ๋ คิดถึงแทบแย่ แนวแก้มีไหม <laughs> โอ้ยนะ แก้เพื่อการบันเทิงนะครับ ไผจะแก้ก็แก้โลด เฮ็ดไก่ตัวใหญ่แล้วแม่นบ่ คิดเองทำเองได้หมดครับเนาะ โอ้ วันนี้เรามายามตุ้ม โอ้ย ผมใส่ไว้ครับนี่ วันนั้นผมย่างมาแถวนี้ครับ บริเวณเขาเรียกว่าหนองน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆมันเป็นบวกครับผม ผมย่างมาแถวนี้เห็นแต่กบโดดลงน้ำ จ้อมจ้ำจ้อมจ้ำพะนะ โตก็ใหญ่เติบครับผม แล้วก็เลยมาดักตุ้มไว้ โอ้ ผมย่านผมบ่ได้อยู่ครับ ผมก็เสียใจเถอะวะ โอ้ นี่ครับเนาะ โอ้ย อุตส่าห์ไปลักปลาขอนเขามาใส่อย่างดีครับ นี่เขาเรียกว่าเหยื่อปลาครับ โอ้ย บ่เข้าจักโตเลย ใส่ตุ้มครั้งแรกก็ไม่โดนซะแล้วครับเนาะ โอ้ย ยังสิได้ล่ะบัดทีนี้ โอ้ ใส่ใจได้แค่มอง นั่นครับ ท่านนั้นก็ได้ <laughs> นะ โอ้ ผู้เฒ่ากองเฟียงครับผมนะ โอ้ย นะ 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 แล้วบักมี่ บักเขือขึ้น บักต้น บักพร้าวหลอดนี่แล้ว อ๋อ โอ้ย มึงเนี่ยครับ บ่ได้กบได้ปลาคือเก่าครับ โอ้ คือเสียใจถูวะ โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้น คะแนนตะเลนหำเจ้าของครับเนาะ หน้าหนาวแล้วไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอก <laughs> เนี่ย นี่ครับนะ ผมใส่เมื่อวาน โอ้ เนาะ ปลานี่ก็สิเอาไปป่นนะครับเนี่ย ไปแกงใส่บักกอกแซ่บๆ แล้วครับ มันบ่ได้กบเด้อ โอ้ คือเสียใจถูวะ โอ้ นี่เนาะ เนี่ยครับ ผู้บ่าวแนวแก้มายามตุ้มครับ โอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้ตัวใหญ่แล้วแม่นบ่ครับเนาะ อย่าลืม อย่าลืมครับ แก้เพื่อการ